คือคำแปลภาษาไทยของวิดีโอรีวิวเกี่ยวกับรถถัง M ยี่สิบหก Pershing ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ M ยี่สิบหก Pershing คือจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์รถถังของสหรัฐอเมริกา เป็นรถถังที่เชื่อมระหว่างรุ่นก่อนหน้าในยุคสงครามโลกครั้งที่สองกับรถถังยุคหลังสงครามที่มีความแข็งแกร่งและทรงพลังมากขึ้น พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโต้รถถังเยอรมันที่มีอำนาจการยิงสูง เช่น Tiger และ Panther โดย M ยี่สิบหก Pershing ได้ยกระดับศักยภาพของกองทัพรถถังอเมริกันอย่างชัดเจน อาวุธหลักของ M ยี่สิบหก Pershing คือปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม สาม ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากปืน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ที่ใช้ในรถถังรุ่นก่อนอย่าง เอ็ม สี่ Sherman ปืนนี้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนพิเศษอื่นๆทำให้สามารถรับมือได้ทั้งกับรถถังข้าศึกและกำลังพลฝ่ายตรงข้าม อีกทั้งยังมีปืนกลขนาดนิ้วแบบคู่ขนานและปืนกลขนาดนิ้วติดอยู่บนหลังคาป้อมปืนเพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันตัวและโจมตีทหารราบ ตัวถังของ M ยี่สิบหก ใช้การเชื่อมและหล่อเหล็กกล้าหน้ารถมีเกราะหนาสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ส่วนด้านหน้าของป้อมปืนยิ่งหนากว่า ช่วยให้ทนต่อกระสุนจากปืนใหญ่เยอรมันได้ในหลายสถานการณ์ อย่างไรก็ตามขนาดและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้ M ยี่สิบหก มีความคล่องตัวลดลงใช้เครื่องยนต์ Ford จี เอ เอฟ วี แปด เบนซิน ห้าร้อย แรงม้าความเร็วสูงสุดราว สามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าไม่เร็วมาก แต่เพียงพอสำหรับรถถังหนักในยุคนั้น ระบบการสะเทือนของ M ยี่สิบหก เป็นแบบแท่งบิด Torsion Bar ซึ่งให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ ทำให้ผ่านภูมิประเทศครุขระได้ดี และกลายเป็นต้นแบบสำหรับรถถังอเมริกันในอนาคตหลายรุ่น เช่น เอ็ม สี่สิบหก เอ็ม สี่สิบเจ็ด และ เอ็ม หกสิบ แม้จะมาถึงยุโรปช่วงปลายสงคราม แต่ M ยี่สิบหก ก็ได้แสดงศักยภาพอย่างชัดเจนหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญ คือการต่อสู้ในเมืองโคโลนที่ M ยี่สิบหก สามารถทำลายรถถัง Panther ของเยอรมันได้เป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถในการรบกับรถถังศัตรูระดับแนวหน้า หลังสงครามโลกครั้งที่สอง M ยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมและนำไปใช้ในสงครามเกาหลี ที่ซึ่งมันต้องเผชิญกับภูมิประเทศภูเขาและการสู้รบกับรถถังทีเศษลบสามสิบสี่ส่วนแปดสิบห้า ของเกาหลีเหนือและจีน M ยี่สิบหก มีข้อได้เปรียบด้านอาวุธและเกราะป้องกัน แต่ก็มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนที่ในภูเขาสูง แม้จะมีจุดอ่อนแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่า M ยี่สิบหก ทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแกร่ง M ยี่สิบหก Pershing ยังถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดการผลิตรถถังจำนวนมากที่เรียบง่าย ไปสู่แนวทางใหม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ความทนทานและอานุภาพการรบประสบการณ์จากการใช้งาน M ยี่สิบหก มีผลโดยตรงต่อการพัฒนา เอ็ม สี่สิบหก Patton และรถถังหลักของสหรัฐอเมริกาในอนาคต อย่างไรก็ตามการนำ M ยี่สิบหก มาใช้งานก็มีความท้าทายด้านโลจิสติกส์ เช่นต้องใช้สะพานที่แข็งแรงกว่าเดิม รถบรรทุกที่ใหญ่ขึ้นและอุปกรณ์กู้ภัยที่สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนายุทธศาสตร์รถถังสมัยใหม่ ลูกเรือของ M ยี่สิบหก มักชื่นชอบพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมากกว่ารถถังรุ่นก่อน ทำให้ภารกิจยาวนานสบายขึ้นระบบควบคุมการยิงและการมองเห็นได้รับการพัฒนาโดยมีปริทัศน์และกล้องเล็งที่ให้ความแม่นยำมากขึ้น แม้ว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะก้าวล้ำไปไกล แต่ M ยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการของรถถังสมัยใหม่ ปัจจุบัน M ยี่สิบหก Pershing ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วโลก ในฐานะสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในเทคโนโลยีสงคราม หากคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบรถถังศึกษาประวัติศาสตร์ หรือสนใจเทคโนโลยีทางทหาร M ยี่สิบหก Pershing คือเรื่องราวที่น่าติดตาม วิดีโอนี้จัดทำโดยช่อง World of Thailand Art Start ซึ่งนำเสนอเรื่องราวของรถถังทรงพลัง เทคโนโลยีทางทหารและศิลปะของสงครามในประวัติศาสตร์ หากคุณชอบคลิปนี้และอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามในตำนานจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อสนับสนุนการเดินทางในโลกแห่งพลังและนวัตกรรมบนสนามรบ